เพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่สวนเหมือนเดิมเนาะ จะพามาแนะนำรู้จักแต่หลายๆท่านก็รู้จักนะก็คือเพชรสังฆาตเนาะแต่หลายๆคนก็มองข้ามในความ สรรพคุณของเขาอะนะ เพราะอะไรบางคนก็ว่ากินบ่เป็นก็ยังบางคนเนี่ยกินสดเลยมันกินไม่ได้นะกินสดเลยนะมันก็คันคอเนาะ <laughs> กินให้ถ้ากินนะให้บดเป็นผงใส่แคปซูลถ้าสมมุติว่าทำกินเองอะเนาะหรือว่าเอายัดใส่กล้วยเนาะแล้วก็กลืนนะก็มันสิ บ่ให้คันคอเนาะ แล้วก็ เป็นพืชที่เศรษฐกิจด้วยนะคะหลายคนมองข้ามว่า เป็นแค่เพชรสังฆาตที่บ้านเยอะแยะมาตัดทิ้งนะเพราะคุณไม่หา แหล่งซื้อไงถ้าคนหาแหล่งซื้อเขาก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งสับตากแห้งนะคะสับตากแห้ง6 ต่อ 1เนาะ6 ต่อ 1ก็คือ6กิโลสับแห้งสับเป็นเนี่ยเข้าไปสับเนี่ย6กิโลจะได้แห้ง1กิโลนะคะเนี่ยเขาก็ส่งขายเนาะให้ คนซื้อก็จะมีทางออนไลน์เนาะค้นหาเนาะค่ะเนาะเป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำเนาะอย่ามองข้ามเนาะค่ะเนาะ มี ทั้งสรรพคุณเป็นยาแล้วก็ขายได้นำเนาะพี่น้องเนาะ